สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านเลยละกันครับ ตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานหน้าช่องและก็แพ็กเกจ สาม ช่วงเช้าจัดหนักจัดเต็มครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มากันหน่อยละกันครับสำหรับในภัตตาคารว่าสุดจัดแค่ไหนนะครับส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้อีกเช่นเคยครับสำหรับค่ำคืนวันพุธที่มีโปรแกรมการแข่งขันเบาบางลงแต่มีโปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นครับอย่างทางด้าน Japan Empire ครับรายการบอลถ้วยประเทศญี่ปุ่น และก็รวมถึงทางด้านของในลีกยุโรปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและยูโรปายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกวันนี้รอบคัดเลือกนัดตัดสินครับรวมถึงลีกหลักอีลิซิเลียนนอร์เวย์นะครับสกอตแลนด์ลีกครับวันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาที่จิ้มดีๆสักที่หนึ่งละกันครับหรือว่าแนวทางที่ชัดเจน ปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับจะมีคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็สกิดกันเข้ามายินดีต้อนรับทุกท่าน ส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับเมนูแรกเลยละกันครับมีมาฝาก สอง เมนู นะครับเราไปดูเมนูแรกก่อนนะครับในช่วง ห้าโมงเย็นครับในศึกทางด้านของนะครับ Japan Empire ครับในรายการบอลถ้วยประเทศญี่ปุ่นครับเป็นคู่ระหว่างในด้านของฟานเจเซ่ฮิโรชิมาอันดับที่หนึ่งนะครับจากเจลีกครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านฟูจิเอดะ เอ็ม วาย ครับอันดับที่ สิบสาม ของดิวิชั่นสอง ซึ่งถ้าเทียบถึงชื่อชั้นแล้วต่างกันพอสมควรครับแล้วก็สถิติการเจอกันไม่เคยเจอกันมาก่อนครับฟอร์มของฟานเจเซ่ฮิโรชิมาครับหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ในเกมลีกมา สอง ไฟต์ติดต่อกันครับล่าสุดคืนฟอร์มครับบุกไปอัดทางด้านของฟาเจโนอาฟาเจโนโอกายาม่ามาได้ถึง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และก็รวมถึงในรายการนี้นะครับพวกเขาถล่มนะครับทางด้านของอิปสวิตป้าฟุกุโอกะนะครับมา สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับเป็นโปรแกรมการแข่งขันนัดที่สองนะครับก็เอาชนะจุดโทษมาได้ครับส่วนนะผลงานของผู้มาเยือน นะครับอย่างด้านฟูจิเอดะ เอ็ม วาย ล่าสุดเหมอไหนเหมอกันกับทางด้านของเวกันตาเซนไดมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในเกมลีกส่วนในรายการนี้ครับก็อัดคู่แข่งมา สอง ประตูต่อศูนย์ในรอบที่แล้วนะครับก็ถือว่าถ้าวัดกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนนะฟอร์มพอๆกันครับแต่ถ้าเอาในเรื่องของชื่อชั้นในเรื่องของเกมรุกการไล่ pressing นะครับยังไงลีกสูงสุดอย่างเจลีกดีกว่าทางด้านของดิวิชั่นสองอยู่แล้วนะครับยังไงวันนี้ครับผมเชื่อว่าด้วยกระแสแนวต้านที่หยิบยกมาครับหนึ่งประตูเฮแขนหนึ่งข้างสองประตูเฮเต็มหน้าเสือนะครับต่างประเทศไหลเอียงเจ้าบ้านอย่างฟานเจเซ่ฮิโรชิมาครับวัดใจครับเมนูแรกเจ้าบ้านอย่างฟานเจเซ่ฮิโรชิมาค่ำคืนวันนี้จะเบียดเอาชนะทางด้านของนะครับฟูจิเอดะ เอ็ม วาย นะครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอย่างแน่นอนครับส่วนเมนูต่อมานะครับเราไปดูทางด้านของ ในศึกทางด้านของเอลิกซิเลียนนอร์เวย์นะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเฟดริกสตัตครับอันดับที่แปดครับที่เปิดรังรับการมาเยือนของด้านโบโดกิมแชมป์เก่าอันดับห้าในลีกฤดูกาลนี้ครับเวลาห้าทุ่มตรงนะครับคู่นี้นะครับผลงานล่าสุดคว้าสามคะแนนมาได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านอย่างเฟดริกสตัตครับถล่มโมไปแบบขาดลอยถึงสี่ประตูต่อสองทำให้สถานการณ์ในเกมลีกนะตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับส่วนฝั่งทางด้านของผู้มาเยือน อย่างในด้านโบโดกิมครับนะโปรแกรมการแข่งขันไฟที่ สิบเอ็ด นะครับก็สามารถอัดทางด้านนะครับซามเดฟยอดครับมาได้ถึง สองประตูศูนย์นะตอนนี้นะครับก็เก็บคะแนนไปแล้ว ยี่สิบสาม คะแนนห่างจากนะครับไวกิ้ง เอฟ เค เนี่ยนะครับอยู่เยอะพอสมควรนะครับ สิบสาม คะแนนเลยจากการลุ้นแชมป์นะในฤดูกาลนี้นะก็ถือว่าคู่นี้ครับสถิติการเจอกันครับในเลกแรกเนี่ยนะโบโดกิมครับเปิดรังเหมอไหนเหมอกันไปสองประตูสองนะในเกมนั้นนะครับโบโดกิมเหลือนักเตะ สิบ คนแต่วันนี้นะครับด้วยแรงจูงใจ นะครับแชมป์เก่าอย่างโบโดกิมครับในสถิตินะครับในการลงทุนเนี่ยนะผมเชื่อว่าวันนี้โบโดกิมค่อนข้างที่จะข่มนะครับขี่คอทางด้านของเฟรดิสตัสพอสมควรนะครับจาก ห้า ไฟที่ผ่านมานะครับพวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้แค่ไฟเดียวนะครับที่เหลือนะครับเก็บชัยชนะไปถึง สาม ไฟแล้วก็หลุดเสมอแค่ไฟเดียวเท่านั้นครับยังไงวันนี้ครับผมเชื่อว่าด้วยกระแสแนวต้านที่หยิบยกมาแบบนี้นะครับยังไง หนึ่ง ประตูนะครับคิดว่าไม่ใช่งานยากครับการไล่ pressing นะครับจากริมเส้น cut back เข้ามานะครับให้ false nine จบสกอร์เนี่ยผมคิดว่าวันนี้นะครับขอซื้อเกมรุกครับของด้านโบโดกิมครับวันนี้วัดใจโบโดกิมครับหน้าเสือสวยแบบนี้มีโอกาสครับที่จะบุกไปเก็บ สาม คะแนนเหนือทางด้านของเฟรดริกสตัดรอลุ้นประตูที่ สองเฮเต็มได้เลยสำหรับคู่นี้นั่นเองครับและนี่ก็คือ สอง เมนูหลักประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านละกันครับลุยไปที่ฟานเจเซ่ฮิโรชิมาและก็โบโดกิมครับส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดตัดสินเจอกันในภัตตาคารสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ